เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนใต้กรมสอบสวนคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจังหวัดยะลาไปตรวจค้นร้านค้าและโกดังสามแห่งในตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาค่ะซึ่งได้รับแจ้งว่าลักลอบจำหน่ายบุหรี่และสุราเลี่ยงภาษีจึงนำหมายค้นต่อศาลจังหวัดยะลาเข้าไปตรวจค้นและก็พบสิ่งผิดกฎหมายทั้งสุราและบุหรี่เลี่ยงภาษีรวมมูลค่ากว่าสิบล้านบาทนะคะคณะพนักงานสืบสวนศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บังคับใช้กฎหมายโดยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยพบที่มาของสิ่งผิดกฎหมายที่นำเข้ามาจากต่างประเทศไม่เสียภาษีไม่ผ่านพิธีศุลกากรค่ะส่งต่อเข้ามายังโกดังเก็บสินค้าและร้านค้าเพื่อจำหน่ายให้กับคนในพื้นที่ ความผิดก็คือถือเป็นการมอมเมาประชาชนและสังคมนะคะรวมถึงอาจจะมีผู้มีอิทธิพลหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือช่วยอำนวยความสะดวกเตรียมจะตรวจสอบเพื่อที่จะดูว่ามีความผิดฐาน ฟอกเงินหรือไม่ค่ะ